นี่สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ซียูค่ะ ดูบรรยากาศ วันนี้แดดแรงเปรี้ยงๆเลยนะคะนี่ แล้วก็ทางนี้ก็ได้เตรียมตัว ไปทำงานแล้ว เอาวัสดุสิ่งของขึ้นรถแล้ว ดู จะไปยังไง ฮะ
สวัสดีครับ
ไอ้รถมีดีไม่เอา ดู
ก็มันบันไดไงมันนี่พลาดนั่นแหละ
ทำไมไม่สุบตัวเอา
ซูมเขานั่งอยู่เหรอ
เออ
ก็มัดไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันกลัวมันจะหลุด เชือกมัดสักหน่อยมันก็ยังดี
<laughs>
เดี๋ยวมันหลุดมางานเข้า มัดดีสุด
ดูสิ่งประดิษฐ์ประดอย <laughs> ตะกร้าหน้ารถ <laughs> ฮะ
มัดไปก่อน save ไว้ก่อน
ใส่ที่ไว้ของด้านหลัง พอดีเลยเนาะ
นี่มัดไว้ มันก็จะแน่นแล้ว เดี๋ยวมันกิ้งอยู่ข้างนอกแล้ว งานเข้า
จะดูจะไปยังไง ไม่ได้ ทำแบบนั่นแหละตัวนั่นน่ะนอนเอา ไม่ได้ เออ
น่าจะเอชูโอเค เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะครับทุกท่าน
ดู
เอาเฮ็ดได้
ทางนี้ <laughs> ยังว่าจะไม่รับแล้วนะ
ชักดึงครับชักดึงครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้
ไม่เอาขาข้อมเอาเลย มันไม่ได้หัน เออ อย่างนั้นก็ได้ แล้วแต่ถนัด
ได้ปะวะ
ข้างหนึ่งต้องใส่เกียร์
ดูก่อนเลี้ยวเดี๋ยวเลี้ยวติดงาน
ก็อย่าซิ่ง ค่อยๆ เดาะเอา
ดูก่อน เดี๋ยวแฮนมันค้าง ติด โอเค นี่แหละ ได้ละท่านี้ละ
โอ้คุณโทน
ไปแล้วนะ
คุณโทน
ไปจริงๆนะ เข้าลมก่อน
โอ้ยยังเชียวค่ะ อะ
โมโตลบ
โมตุโมตุ
เทสให้ดูก่อน ได้ ได้
<laughs>
ผ่าน
โอ้ รถพอดีอาเทาอ้วนหน่อยได้เนี่ยเด้ ทำไมหน้ามืดจังเลย
กำลังเก๊กหล่ออยู่
มองไม่เห็นอะหน้าเก๊กอะมืด
<laughs> เหรอ มานะเขาสิไปได้ป่ะนี่นะ
รถไล่รถไล่ รถไล่ <laughs> เลยเรา
<laughs> จะไหลไปถึงไหน บ๊ายบาย
คุณบอกตั้งแต่ฟ้ายังไม่ทันมืดเลยว่าจะไปทำงานเนี่ย
เหรอ
จนนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
กี่โมงแล้ว
มัน8-9 โมงแล้ว
นี่งานตรงนี้มันมีไม่กี่จุดเอง นัดเขาใช้สายนัดเจ้าของบ้านให้เขาไปซื้อของก่อนตอนเช้า ซื้อของแล้วเดี๋ยวจะได้มาทำ บ่ายๆสายๆ อ่ะไปดีกว่า ยิ่งพูดยิ่งยาว รถเป็นไรอ่ะ อ๋อ โอเค บาย
<laughs> ก็นั่งตูดเบี้ยว
พบหรือปลาเนี่ย
ป้า
ฮะ
คือนั่งตูดเบี้ยวแท้
อะไรนะ
ทำไมนั่งก้นเบี้ยว
เอ้า ก็มันหลบทางเอียงลงนี่เนาะ
<laughs> อ๋อ เอ๊ะ ไปแล้ว งานใกล้บ้านค่ะ ไปไม่ไกลนะคะ เดี๋ยวอยู่ห่างกัน 2-3 หลังคาเรือนนะคะ จากตรงนี้เนาะ จากตรงนี้ นับจากบ้านหลังตรงนี้1 2 2หลังคา ตรงข้างๆนี่เอง 2-3 หลังคาเรือน ไปต่อเติม ให้เขา ว่าอย่างไร เอ้ามันคือเด้ง มันคือเด้ง ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เงียบเหงาแล้วนะคะ ตอนนี้ เด็กๆไปโรงเรียนหมดแล้วนะคะ บูบูไปแล้ว พี่บูเข้าไปก่อนเนาะ พี่บู ไปตั้งแต่วันที่30ส่วนน้องกัปตันเพิ่งไปวันนี้เป็นวันแรกนะคะ แล้วก็หยุดทีนี่ <laughs> เงียบเลยทีนี้ บรรยากาศบ้าน ต้นไม้เขียวได้รับน้ำฝนนะคะ แต่ช่วงหน้าแล้งนี่ก็จะแบบ โล่งเลย ใบไม้เขียวๆนี่ก็จะค่อยร่วงโรย ร่วงโรย <laughs> แต่ตอนนี้ก็คือเป็นพุ่มสวยเลย ทางเดินเข้าบ้านบรรยากาศดี มันเหมาะแก่การทำโต๊ะต่างนั่งเนาะ แต่มันไม่ได้ มันมีรถเข้าออกนะคะ ตัวนี้ก็เก็บเกี่ยวแล้ว ทนทน นั่น โทนเป็นหนุ่มใหญ่ โทนเป็นผู้บ่าวเป็นหนุ่มใหญ่แล้ว เข้าสู่วัยเฒ่าแล้ว โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามและคอยเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวหนูขอจบคลิปเพียงไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ